ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับ MaRuPuPi Channel วันนี้พบกับข่าวเกมจีน ที่ ทำให้ผมสะดุ้งเลย ทำผมเนื้อเต้นเลย ดีใจจริงดีใจครับ <laughs> ดีใจหัวเราะ ตอนนี้อยู่กับ เกม <laughs> ไม่ใช่เกมดิข่าวในเว็บไซต์นะครับเปิดตัวเกม Sword of Justice นี่เป็นเกมจีนที่เปลี่ยนชื่อมาจาก IP เกมชื่อไม่ใช่ IP ดิชื่อเกมต้นฉบับชื่อว่า Justice Mobile ที่ซึ่งเปิดที่จีนไปแล้วประมาณ 2 ปีกว่าๆ2 ปีบวกๆแล้วกันผมไม่แน่ใจว่า ประมาณเท่าไหร่ฮะซึ่งมีข่าวมานานมากเป็นเกม MMORPG ที่ เป็นเกม AAA ของทางจีนเลยงบทุนสร้างหลายร้อยล้านมากฮะหยวนนะหยวน เดี๋ยวมาดูหน้าตาเว็บกันก่อนฮะอันนี้โอ้โหนี่ดูเขา present ฮะเปิดเสียงซะหน่อย เกมเพิ่งเปิดเมื่อวานเลยฮะเพจเพิ่งเปิดแล้วข่าวเพิ่งมาเลย มาช็อกวงการมากคิดว่าเขาจะไม่เปิด global ซะแล้วเขาโฆษณาไว้ตั้งแต่เปิดเกมเลยฮะ2 ปีที่แล้ว แล้วเขากักมาถึงวันนี้ฮะ นี่ไงดูเสียงดู sound ฮะ ดูกราฟิก รอมานานมาก ซึ่งจริงๆผมก็ไป test จีนไปเล่นจีนมาพักหนึ่งฮะพักเล็กๆแล้วกันไม่ใช่พักใหญ่ พอไปทดสอบอาชีพไปลองระบบลงดันอะไรอย่างนี้สนุกดีฮะสนุก ใช้ได้เลย ภาพสวยจริง ถ้าบ้านเราที่คุ้นเคยก็คือจะเป็น Moonlight Blade ใช่ไหมฮะที่คนนิยมเล่นมากๆทีนี้เกมมันค่อนข้างเงียบไปแล้ว เกมใหม่ก็กำลังจะมา ให้บริการโดย NetEase เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพรีวิววิดีโอกันก่อนกันต่ออะไรล่ะ รายละเอียดเกมนี้ถือว่าทำดีฮะเนื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าผมอะ เล่นในทั้ง มือถือและ PC เลยนะ ทั้งคอมทั้งมือถือเล่นได้เลยครับ โห มาดูซิ อันนี้อะไรอะ วิดีโอเยอะจัง โอ้โหอย่างสวย อันนี้เว็บเขาโชว์ สภาพแวดล้อมในเกมนะฮะ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เป็นภาพจากเกมจริงๆนะ เนี่ยระบบฟิสิกส์เสื้อผ้าลมอะไรพวกนี้มันมีหมดเลยฮะในเกม ไหนมีอะไรให้ปรับบ้าง โหมี เกมนี้เป็นทำอะไรนะมี Ray Tracing ด้วยฮะ อันนี้ off อันนี้ on นะโอ้โหดูแสงเงาแสงสะท้อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโฮมเพจกันก่อน นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ที่เข้าไปฮะ ลงทะเบียนตอนนี้ ก่อนที่ผมจะกด refresh เนี่ยมัน 86,000 ฮะ ลงทะเบียนกันไวมาก แป๊บเดียว 80,000 ละ แล้วก็ อันนี้คือข่าวเขานะ เขาประกาศข่าวประมาณว่า สะเทือนวงการประมาณนั้นอ่ะ เข้าไปอ่านอ่ะ ประกาศ Pre-register Serve Global ฮะ ตอนนี้จริงจังไม่ใช่ข่าวหลอก ไม่ใช่ข่าวมโนต่อไปฮะ มาจริงข่าวจริง แต่ว่าเปิดเมื่อไหร่นี่ยังไม่รู้นะ แล้วมาดูวันนี้คลาสฮะ เป็น preview สร้างตัวละครนะ เอ้ย นี่ไง อันนี้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า self ผมไม่แน่ใจว่าเผ่านี้มันสายอะไรนะ ลืมหมดละ เขาไล่เผ่าแปลกๆทำไมไม่ไล่ตั้งแต่สร้างตัวละครทีละตัวฮะ นูมิน่า อันนี้ก็เป็นนักเวทนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้แล้วเจ๊ยังสวยไง มากดดูทีละคลาสเลยฮะสำหรับเซิร์ฟ global อันนี้พิน พินปะเซเลสจูน ไม่ใช่เซเลสเชียลด้วยนะเซเลสจูนมีได้ทั้งเผ่าชายเผ่าหญิงเลย หล่อเหล่านักเกาหู อ๋อเป็นสาย damage ระยะไกลฮะ ดนตรีประกอบเวลาสร้างตัวนี่เหมือนกัน นี่บัตสตอม หอกพี่หอกโคตรเท่ เป็นทั้ง damage และแทงในตัวฮะ และแน่นอนขี้เมา ไปดี เจอกัน อย่างเท่ไง อันนี้ Night Walker ฮะ damage ตัวตึงของเกม กระบี่ status ด้านขวานี่เห็นเลยฮะว่า damage dealer สุดๆ กับความพลิ้วไหว ความเล่นยาก <laughs> ความเล่นยากก็เกือบเต็มหลอดนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป สุดท้าย patch ที่จะเปิดน่าจะมีเท่านี้ฮะ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟจีนมันไปไกลแล้วมีหลายคลาสแล้วฮะ นี่เรามาดู อันนี้แทงสุดแกร่งของเกมนี้ในช่วงแรกฮะ นี่ไง หมัด กำปั้นฮะ Iron Crush หมัดหินผาของเรา แล้วหล่อจัด ในข่าวเนี่ยแล้วก็เอา เว็บเด้งฮะ ในข่าวนี้กดเข้ามามันก็จะมีวิดีโอเปิดตัวที่เคยปล่อยมาก่อนหน้านี้ละ อันนี้เป็นของ Global มั้งนี่ดูดิ ที่ตอนเล่นจีนผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่าเนื้อเรื่องมันเริ่มต้นอะไรยังไงฮะ เกี่ยวกับอะไรบ้าง เก็บเวลเองล้วนๆทำ quest เอามันล้วนๆเลย เนี่ยเขามี story ฮะ
逆水寒。
โอ้เปิดตัวยิ่งใหญ่เลย แล้วชื่อเกมก็ใช้ชื่อ Sword of Justice จริงๆด้วยฮะ เอาซิล แปลเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยฮะ นูมิน่า ไนวอลเกอร์ ไอออนคลัต เซเลจูน บัตสตอม เฮดโดคนลุก นี่บอสในเกมบอสในเกมจำได้ นี่เมืองหลวงอะเมืองหลวง แล้วเขาขายแบบ โชว์ คลิปพรีวิวคลิปโฆษณาขายฝันแบบสุดๆนะ ซึ่งมันเป็นจริงนะมันไม่ได้ขายไปเรื่อยมโนไปเรื่อยฮะเว็บจีนเขาทำได้มาแล้วครับ อะไรอะ The Pulsing Martial World Sword of Justice เร็วๆนี้ฮะ เฮ้ย อันนี้ก็มีเข้าไปดูในเว็บได้นะฮะไล่อ่านรายละเอียดเนี่ย โหแล้วดูภาพดิ สวยเจ๊ง ปิดยังไงวะเนี่ย เอา <laughs> ผมกดเข้ามาแล้วผมปิดไม่ได้ แป๊บหนึ่ง อ๋อมันเป็นลิงก์ภาพใหม่เลยเหรอโอเค อันนี้ก็ที่พรีวิวโอ้โหโหลดมีโหลดฮะ โอ้โหดูรายละเอียดเลยอันนี้ screenshot จาก Cinematic Game ฮะ <coughs> เต็มจอให้ดู อันนี้ก็ภาพในเกมเลยนะ โอ้แสงสีเนี่ยเข้าไปดูข่าวได้นะฮะเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างให้ นี่มีทั้งหมดเลยมี Discord TikTok IG Facebook Twitter YouTube เว็บไซต์หลักเขาฮะ มาแล้วข่าวมาสักทีฮะประกาศวันที่ 29 เดือน 5 เลยเว็บเพิ่งเขียนเมื่อกี้เลยฮะ อัปเดตกันสดๆ สุดๆ ไวๆก็ทันทีก็ทันทีเลยก็ทันหันทันที โอ้ เขามีขายเกม feature มาดูหน้าเว็บเขามีอะไรบ้าง The Pulsing Martial World Explore and Open World เป็นเกม Open World นะ MMORPG ครับ โอ้โห สไตล์แบบ Eastern Aesthetic มี quest มีระบบสร้างบ้านอะไรให้ทำเยอะแยะฮะ มี PVP มี Guild War มีบอสให้ล่าฮะ โอเค ใครสนใจเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้เลย ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย มันจะมี มาหมุนรางวัลชิงตรงนี้ได้ฮะ ลุ้นรางวัลฮะ อันนี้จะเป็นแต้มหยกก็คือเหมือนแต้มซื้อของ point ในเกมแต้ม cash ฮะ อันนี้เงิน นี่มีลุ้น Nintendo Switch 2 ด้วย ชวนเพื่อนได้ฮะ ลิงก์โซเชียลต่างๆ โอเค ยังไงเราเข้าไปดูกัน และดูเหมือนว่าจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ ตอนนี้หน้าเพจ Official เขาลงว่า Sword of Justice TH นะฮะเพิ่งเปิดเลย แล้วก็ลิงก์เนี่ยลิงก์จริงนะฮะ ลิงก์เป็นลิงก์ที่เข้าไปลงทะเบียนเมื่อกี้เลย ไม่ใช่ลิงก์ปลอมแน่นอน โอ้นี่ยุทธจักรมีชีวิต โอ้โห ภาพเล็กจังอะทำภาพให้เอาไหม ส่งไฟล์มานี่ เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าทุกแพลตฟอร์มแล้ว เป็นอย่างเป็นทางการทั่วโลกฮะ นี่เขาลงข้อมูลไว้แล้วฮะ แล้วก็ โอ้นี่ไง โอ้ดูใหม่ดูใหม่ อาชีพอะไรวะเนี่ย โอ้โห เทพเก้าวิญญาณ ผลลัพธ์ป้องกันระยะยิงความคล่องตัว ผลลัพธ์นี่คือ <laughs> damage ว่า damage deal เขายังแปลแปลกๆอยู่ฮะล้อเกลาภาษานะ โอ้โหมีอะไรบ้าง นี่มี preview skill โชว์ฮะ รวมผู้มันรวมแมลงพิษ แมลงชีวิตไร้ความฝันอะไรวะเนี่ย ภาพในเกมถูกบีบอัดมากกราฟิกในเกมจริงมีความคมชัดและสวยจริงกว่าที่เห็นได้ชัด <coughs> อันนี้ก็ให้ดู skill ฮะ เข้าไปดูในหน้าเพจกันได้เลย วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวเกมนี้เพียงเท่านี้ก่อนฮะ ยังไม่มีอะไรเยอะ นอกจากเว็บไซต์หลักกับ แพลตฟอร์มโซเชียลที่เขาให้ติดตาม เว็บไซต์ลงทะเบียน อย่าลืมไปลงทะเบียนกันครับ ลงทะเบียนกันเยอะๆสำหรับคนที่ชอบเกมจีนนะ คนที่รอคอยเกมนี้ทั้งหลาย คนที่เบื่อเกมอยากหาเกม MMORPG Open World เก็บเลเวลลงดัน สไตล์จีนกำลังภายในเทพเซียน มาเจอกันได้ฮะ แล้วเจอกันวันเปิด เกมเต็มๆ แต่ถ้ามีข่าวประกาศเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทีแล้วกัน สำหรับวันนี้มีแค่นี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ